สวัสดีค่ะ พบกับเปิดโลกแอฟริกาและคนไทยในต่างแดนกับหมีวรรษมนและ Channel My Thai ที วี วันนี้เนี่ยหมีได้รับเกียรติจากท่านอุปทูตไพสิฐ บุญปาลิตจากสถานเอกอัครราชทูตกรุงพริทอเรียนะคะ มาเยี่ยมที่ราชาวดีที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กค่ะ สวัสดีค่ะท่านอุปทูตคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรตินะคะ
ครับยินดีที่ได้มีโอกาสมามาเยี่ยมเยียนนะครับ
ค่ะ
ก็คงได้เจอกัน บ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็คง มีหลายอย่างที่จะได้คุยกันทั้ง หน้ากล้องและหลังกล้องนะครับเพราะว่าอยากจะมาแชร์พัฒนาการต่างๆที่
ค่ะ
ที่เราได้รับทราบจากทางแอฟริกาใต้ด้วย นะครับ
ค่ะ ก็ในฐานะที่หมีเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศแอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็ ถือโอกาสเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวไทยในประเทศแอฟริกาใต้ ในโอกาสนี้เลยจะขอเรียนถามท่านอุปทูตถึงสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราชาวไทย ในประเทศแอฟริกาใต้รวมถึงประเทศในเขตอาณาด้วย นะคะ
ครับก็นอกจาก ขอบคุณคุณหมีแล้วก็ขอสวัสดี พี่น้องชาวไทยนะครับที่ทั้งที่อยู่ในแอฟริกาแอฟริกาใต้เขตอาณาของสถานทูตอีกสิบแห่งนะครับตลอดจนพี่น้องชาวไทยที่อาจติดตามพวกเราอยู่จาก แดนไกลไม่ว่าจะมุมไหนของโลกแล้วรู้จักประเทศไทยก็ตามนะครับ ขอขอเรียนคุณหมีไว้นิดนึงครับว่าเท่าที่ผ่านมาในช่วงประมาณหนึ่งปีที่ผมเป็นอุปทูตเนี่ย ก็ได้มีประสบการณ์จากการอยู่ที่แอฟริกาใต้เกือบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เลย ได้วางแนวทางการดำเนินการ ของสถานทูตนะฮะไว้ สี่ประการก็คือหนึ่ง หัวใจของเราในการทำงานในต่างประเทศก็คืออยู่ที่ประชาชน
ค่ะ
นะเราก็อยากจะรับใช้ประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ที่เรามีก็เป็นหัวใจหลักนะครับเราก็มีงานประจำ เวลาที่คนไทยตกทุกข์ได้ยาก หรือว่า ไม่สามารถที่จะ ทำมาหากินได้นะครับสถานทูตก็เข้าไปช่วย ในในลักษณะที่ทางการอนุญาตให้ทำได้ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ขอเรียน พี่น้องชาวไทยและทางคุณหมีด้วย ก็เป็นช่วงที่ กระทรวงการต่างประเทศทำงานหนักหน่อยนะครับแต่ก็เรามีความภาคภูมิใจมาก ที่ได้ได้มีโอกาสเห็นงานของเราเป็นรูปธรรมนั่นคือสำหรับทางแอฟริกาใต้เนี่ย เราได้ช่วยเหลือคนไทยเดินทางกลับภูมิลำเนากับประเทศของเรา
ค่ะ
นะประมาณ เจ็ดร้อยคน
โอ
นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น
้
เป็น ลำดับไปยังยังไม่จบสิ้นนะครับ
ค่ะ
ก็มีความภาคภูมิใจรัฐบาลก็ให้การสนับสนุน
อืม
นะฮะทั้งในแง่งบประมาณ แล้วข้อแนะนำนะครับที่จะอำนวยความสะดวก ให้พี่น้องชาวไทยที่ประสงค์จะกลับไทยได้กลับไปนะครับ